โดนอะไรก็ช่างมันโดนอะไรก็ช่างมัน เอาแล้วขึ้นแล้ว โอ้ยโหดจัดจริงอะ โหดจัดจริงโหดจัดจริงโหดจริง โหดจริงโหดจริงโอ้โห โหดจริงแม่งโอ้รถคีบบ้าบออะไรมาคีบแบบโหดจัดเลยอ่ะมันอาจจะไม่สมจริงนะผู้ชม ขึ้นทั้งสองครับขึ้นทั้งสองครับบอกได้เลยครับโอ้โห ลอยทั้งสองครับ ลอยทั้งสองครับโอ้ ลอยทั้งสองท่านผู้ชม โอ้อันนี้รถมันจมเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห โอ้โหรถมันจมครับนี่ครับวิธีลัดครับผมลัดเลยครับผมคีบลัดเลย โอ้เขาแบบลัดเลยครับผม โอ้โห โคตรโหดอ่ะท่านผู้ชม โอ้โหโหดจริงโหดจริง เอาไหมเอาไหมเอาไหมถอยถอยถอย